ส่วนอุบัติเหตุรถไฟชนกันที่จังหวัดพัทลุงนะคะ คณะกรรมการตรวจสอบของการรถไฟแห่งประเทศไทยนั้นยังไม่สามารถสรุปสาเหตุที่เกิดขึ้นได้ค่ะว่ามาจากความผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสารหรือว่าด้านเทคนิค อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้รถไฟสามารถวิ่งผ่านสถานีพัทลุงได้ตามปกติแล้วค่ะ โดยเจ้าหน้าที่หน่วยซ่อมบำรุงทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเร่งใช้รถเครนยกโบกี้โดยสารของขบวนรถไฟสายบัตเตอร์เวิร์ธกรุงเทพมหานคร ที่ล้มขวางรางรถไฟที่ 1-3 บริเวณสถานีรถไฟพัทลุง หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุหัวรถจักรขบวนเดียวกัน ซึ่งวิ่งออกไปลากขบวนรถสินค้านะคะที่วิ่งมาจากสถานีบางซื่อปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ได้จอดเสียระหว่างทาง เพื่อที่จะกลับเข้ามาจอดเทียบยังชานชาลาที่ 2 สถานีรถไฟพัทลุงค่ะ แต่ว่าเกิดความผิดพลาดขึ้นมาทำให้หัวรถจักรที่ลากขบวนรถไฟสินค้านั้น พุ่งไปชนโบกี้โดยสารของขบวนรถของตนเองที่จอดรออยู่ก็ทำให้หัวรถจักรแล้วก็โบกี้โดยสารเสียหายจำนวน 2 โบกี้ด้วยกัน มีผู้เสียหาย ขออภัยค่ะ มีผู้ที่โดยสารมาแล้วก็เจ้าหน้าที่ของการรถไฟนะคะ ได้รับบาดเจ็บไป 4 รายด้วยกัน และล่าสุดทางเจ้าหน้าที่การรถไฟได้กู้โบกี้รถไฟที่ล้มขวางราง แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่เสียหายเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยสามารถปล่อยให้รถไฟเดินรถได้ตามปกติทั้ง 3 รางแล้วค่ะ โดยนายสถานีรถไฟพัทลุงนายวิจิตร วิจิตรานนท์บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหาย แล้วก็สรุปสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ ว่าเป็นความผิดพลาดในเรื่องของเทคนิค หรือว่าเกิดจากความผิดพลาดด้านการสื่อสารของเจ้าหน้าที่สับเปลี่ยนราง โดยต้องรอผลการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบของการรถไฟแห่งประเทศไทยก่อนค่ะ